สวัสดีครับพบกับผม TuA_Vitsawa วันนี้เราจะไปมูกันที่วัดอินทรวิหารครับ เป็นวัดเก่าที่มีประวัติยาวนาน ยังเป็นวัดที่มีอดีตเจ้าอาวาสเป็นพระเกจิชื่อดังนั่นก็คือหลวงปู่ภู เราสามารถขอพรท่านได้เลยครับ มีหลวงพ่อโตพระพุทธรูปอุ้มบาทองค์ใหญ่ มีบ่อน้ำมนต์ที่สร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี และมีสถานที่อื่นๆ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลกันครับ ด้านในบ่อน้ำมนต์จะเป็นห้องแอร์ มีบ่อน้ำพระพุทธมนต์เข้ามาแล้วจะรู้สึกสงบ เหมาะสำหรับนั่งสมาธิสวดมนต์หรือนั่งกรรมฐานได้ครับ ถัดมาเราจะมากราบขอพรหลวงพ่อโต หรือพระพุทธศรีอริยเมตไตรพระพุทธรูปอุ้มบาทองค์ใหญ่ กราบสักการะตรงพระบาทท่านเพื่อขอพรเสริมสิริมงคลได้ครับ ถัดมาด้านหลังจะมีรูปเหมือนสมเด็จโตให้อธิษฐานขอพร แล้วให้ท่านพรมน้ำพระพุทธมนต์จากองค์ท่านได้ครับ นอกจากนี้ทางวัดยังมีวัตถุมงคลมากมายทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ สามารถเช่าบูชาไปเพื่อเสริมสิริมงคลได้ครับ อี พี หน้าเราจะพาไปมูกันที่สถานที่ใด ฝากกดหัวใจและกดติดตามไว้ด้วยนะครับ